อ๋อ
นี่มะกอกสุกบีแกะเลยครับนี่ แกะแล้วก็บีบบีบใส่เลยโอ้น้ำแตกจากๆนี่
อืมป้อน้ำอะ อุ้ยน้ำบักคัก น้ำบักอย่างคักเลยพี่น้อง
หอมใส่มิ้นหอมหอม
หอมแล้ว
หอมมาหอมโอ้
เอา
<laughs> โอ้ย
สบายด
สวัสดีคีรับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ่าวไทยรักต่างวัย
มื้อนี้เราจะมาเฮ็ด
<laughs> เมื่อนี้เช้าวันนี้จะพาสาวเล่ามินตานะครับ ไปเก็บผักก่อนเมื่อนี้
เก็บผักก่อนก่อนอื่นเราก็มาต้มอันข้างหม้อไว้
วันนี้ มื้อนี้เมนูนะครับ เมนูป่นกบ
แม่น
ป่นกบป่นกบ
ข้างหม้อไว้เราไปเก็บผักแล้วกลับมาแล้วท่ากินพ่อใหญ่เฮ็ดให้กินเนาะมื้อนี้ฝีมือพ่อใหญ่เนาะ
มื้อนี้พ่อใหญ่จะลงลุยครัวเองจะโชว์ฝีมือให้มินตา
แม่น อันนี้เราก็ต้มไว้นี่เราก็ไปเก็บผักเนาะ
ป่นกบ ต้มต้มไว้เลย นี่ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำลงไป เขาจะต้มอันกบไว้แล้วก็ไปเก็บผัก ออกไปเก็บผัก
แม่นเก็บผักก่อน
บ่ได้ไกลหรอก อยู่ใกล้ๆอยู่อัน อัน
ตู้เย็นข้างบ้าน
ตู้เย็นข้างบ้าน
<laughs> ตู้เย็นข้างบ้านพี่น้อง
เปิดตอนไหนสดทุก สดทุกครั้ง
สดทุกครั้ง แต่คนบ่สดดอก
คนบ่สด
นี่
เปิดเบิ่งผักนี่
เอาเอาเอาแบบนี้แด่เนาะ ผักกาดมีแต่สวนผักกาดพี่น้อง อืม ผักกาดอิหยังบุงามงามงามคือคนปลูกเนาะโอ๊ย
เฮ้
<laughs> เว้าผิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผักหลายๆพัน
แม่นหลายๆพัน
แต่นี้เป็นผักกาดอ่า ลองกิน
แต่ว่าแม่นผักกาดหินบ่
บ่น่าจะหินนะแต่ว่าใบสวยๆ
อื้อ
ชิมก่อน
ใบซอยๆแต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอยู่ในตลาดหลายเลยเดะ
ผักกาดหินผักกาดหิน
ผักกาดหินบ่
เออผักกาดหิน
อ๋อ เราจะมาอั่น
นี่ล่ะวาซาบิอีสานนี่ล่ะ
แม่นบ่น้อ
วาซาบิวาซาบิ อันโตที่กินกับซูชิอันแหม
เออเข้าใจอยู่แต่ว่า อันข้อยเคยเห็นอยู่ข้อยเบิ่งอันคลิปที่อัน คนอันญี่ปุ่นเนาะ
เออ
เขาเฮ็ดวาซาบิ
วาซาบิตัวนี้แหละ
อืม
เก็บเอาแล้วก็เด็ดหากพร้อม
อืมเด็ดรากพร้อม
กินครั้งแรกนะครับผักแปลงนี้
แม่นงามๆเนาะ
ทั้งคุณนะครับมันผมจะแพนตัวเบิง
อืม
ทั้งทั้งทั้งผลก็กะสิเก็บเอาคือกันนะ
แม่นมื้อนี้กินต่อยผักหลายๆ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผักกาดไอ้ผักกาดกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้ง
อันนั้นเอาไว้กินดอก
ตัวนี้ก็เป็นผักกาดกระจ้อนนะครับ ทั้งผลเป็นผักบุ้งสีปลูกเติมอยู่ โอ้ยผักอีตูหอม นี่ผักบัว หอมสะระแหน่ ผักอัน ผักแป้น ผลทั้งผลนะครับ ตุ้มผล แม่นเบิดเลย เขียวๆนี่แม่นแม่นแนวกินเบิด
เป็นตากินเบิดแหละคันว่าเขียวๆหั้นน่ะ
อืมเขียวๆคักมักทั่ว มักทั่วเดี๋ยวสิเฮ็ดข้างแล้วเพราะ สิได้เฮ็ดข้างให้แล้ว ให้เพิ่นขึ้นขึ้นนี่ล่ะนะครับ ป่านนี้มาเก็บ
มาเก็บผักแพรว
ผักแพรว
แม่นผักแพรวบ่
แม่นผักแพรวผักแพรวหรือใบชีใบไผ่เขาเอิ้นนี่แหละงามๆ
อืม เอาอันผักบัวอยู่บ่
เอาเอาผักบัวต้องไปใส่ป่น
เอ้าผักบัวข้อยซื้อมาอยู่เดะ
อันโอ้มีผักสดยนบ่
แม่น
อืมตัวนี้ตัวนี้ยิ่งยิ่งแกะยิ่งงามตัวนี้
แม่น
แกะแกะฉีกลงไปแล้วบ่บ่แม่นเด็ดเด้ฉีกเออ
ข้อยแฮ่งรู้กว่า
โอ้ยเสียนนี่นี่
<laughs> เออ
โอ้ย
เห็นอัน
อ่อนซ่อน
เห็นแต่พ่อใบเตยน่ะมาเด็ดเอามันตายเบิดเลยบัดนี้
ผัก ผักเอ่อผัก ผักอันนี้เก็บไปจักกินล่องสดๆเบิ่งจักสองสามยอดนะผักนี่
ผักอีตู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บให้ เก็บมันดอกๆ เก็บดอกออก
พอแล้วล่ะ มาเก็บผักกาดแปลงนี้ เอาอันเลือกเอาตัวต้นใหญ่ๆน่ะ
เอาต้นใหญ่ๆไปกิน
ต้นน้อยๆก็ให้มัน
หวานๆ
ใหญ่ใหม่ เนาะ
เสียงเพิ่นคุยกันอยู่นี่ครับเสียงอยู่บ้านตาโอ โอ้ผักดีดเจ้างามเลยเด้
งามดิเก็บแม่
ฮะ
เก็บยอดมันไปกินลองเบิ่งแม่
เอากินสดก็ได้ติ
ได้
เอา
มันบ่เบื่อตายติ
แม่นข่อยแฮงมักลองอยู่แล้ว
เออ
อืม ผักดีดที่เก็บ อัน ธรรมดาเนี่ยผมจะบ่บ่เอานะครับ ฟันที่เบิดนี่ <laughs> ผมว่าปลาหญ้า
นี่ให้ลองให้ละพ่อใหญ่ลองกินเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด
มัน มันเป็นมันเป็นหญ้า โอ้ยมันคือเกิดดีแท้แนวเอ้าอันนี้ก็ผักหินนี่นี่เฮ้ย
แม่นข้อยเอามาหว่านหั้น
อ่ะมันมันเหลือจากนั่นบ่
แม่นมันหลายโพดก็เลยเอาเอามาหว่านใส่
อืม กินบ่ไหวครับบัดนี้
มาเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมายามนี้ก็ได้กินผักกาดเนาะ
ผักบุ้งก็ได้เก็บละได้เก็บกินละ
<laughs> ถ้าผู้ใดมายามยามนี้ก็ได้กินผักกาดเนาะพี่น้องผักกาดปลูกเองสดๆปลอดสารพิษ
อืม แดดเนาะขนาดว่าหด หดไว้แล้วคราวเดียวก็แห้ง
อืม โอ้ยคน
ปลอดภัย
คนก็ยังแห้งเป็นเนาะ
อืม
แม่นบ่
ปลอดภัยไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แม่นบ่ได้ใส่หยัง
กินไปยิ้มไปนะครับกินไปยิ้มไปแหละงานนี่บ่แม่นว่า
แม่น กินไปยิ้มไปฟ้อนไปนำแหล้ว
บ่แม่นกินไปคิดไปเด้
อืม
<laughs> กินไปยิ้มไป
ดีใจจนฟ้อนไปนำแหล้ว
แล้วหันหน้ามาใส่ปก ถ่ายเทปดู อุ้ยคัก <laughs> เบิ่งตั้งแต่หน้าคน มันก็แซ่บแล้วนะครับ
พอแล้วบ่
ถ้า หน้าบูดหน้าเบี้ยวนี่บู๊ยมันเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บเดะ
บ่
แม่นลาบช้างก็บ่แซ่บ
อืม ช่วงนี้ต้องกินป่นดุๆแม่นผักงามโพด
อืมมื้อนี้กินป่นป่นกบเสียวก้างออกอยู่เด้
แม่นเราบ่ฟ้าวไปไสดอก
บ่ฟ้าวเสียวก้างออกอยู่
ไปพอแล้ว
อืม มามาเอาผักบุ้งไปจัก หน่อยนะ โอ้ยบ่ได้เบิ่งกล้องจักถูกไสบุ <laughs>
<laughs> เอาผักบุ้งเด้อบ่
เอาอยู่ ทำให้มันตาหวาน
อืม ผักบุ้งตาหวานบ่
อือหือ
อ่อนๆพี่น้อง
นั่นนะผักบุ้ง อื้อหือ
อืม พอแล้วเนาะ
เจ้าบ่กินน้ำเตี๋ย
สี่ต้น
<laughs> เอา
กินน้ำก็กินมา
ว่า
เอาอีก
โอ้นี่ผักบักแตง
มักแตงเอามาย่ายมาให้มันถึกแดด
โอ้เบิ่งบักแตงปลูกบักแตงไว้นะครับ อันขี้ดินเฮามันอันอันแหม มันอัน มันเป็นหินเบิดเนี่ย มันดินน้อยๆเอาจักยอดเดียวก็พอ
เอาผักนี่บ่ แถมให้ยอดนึง
เออแถมให้ยอดหนึ่งเป็นสอง
อืมปะ
มาเอาพี่มาเอาใบขิงมาเอาใบขิง
ไปคิงบ่
ยอดขิงยอดขิง
<laughs> เจ้าสิบ่อิ่มอันผักนี่ก่อนบ่ล่ะ
โว้ยให้มันเอี่ยมโลด
บ่ได้กินป่นกบซ้ำกินแต่ใบอันผัก
นี่ยอดขิง เออ พออ่ะมาเอาอัน ไอ้ผู้ไอ้ผู้ข้าว
นี่บ่
แม่นเอาไปจะ
อืม
ให้ได้กินวันละเดี๋ยวค่อยเก็บผักนี่ไปพร้อมกัน
กินให้มันครบเนาะพี่น้อง
วันละสองสามยอดก็พอ
อันนี้ข้อยก็มักอยู่แต่ก่อนข้อยบ่ได้บ่มักกินเดะ
อืมแสดงว่าเท่าไปนานเรื่อยกินเป็นอ่ะ
บัดนี้กินแล้วมันถูก อ่า
อันนี้วรเวท อ่าผักกระโดนผักกระโดนอ่ะเอาผักกระโดนไปสองยอด
วรเวท เอาบัดนี้ พ่อใหญ่นี่
บ่ต้องเอาหลายดิเอาอันละยอดสองยอดก็เต็มถ้วยละนี่นี่นี่
เออสองยอดงามงาม
ปาดเถอะเอาผักกระโดน
งาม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  โอ้ยสวยสวยสวย
นี่
ไป
เบิ่งเบิ่งมันอันแม่งจอหรอครับพี่น้องนี่
แม่น
ว่ามันปลอดภัยขนาดไหน
ได้เต็มซ้ำเลยพี่น้อง
เรียบร้อยไปไปเฮ็ดป่นกบกัน เพื่อน <laughs> ผักเก็บมาอันละเสียนสองเสียนมึงดูครับพี่น้อง
เบิ่งผักนะพี่น้อง หลายหลาย
เก็บมาอันละสองต้น สามต้นสี่ต้นห้าต้นนี่ละ
อืมอันนี้ผักผักดีด
อันนี้ผักดีด
อืมผักกาดโอ้ยสะออนผักกาด
แต่กินลองกินสด กินสดมื้อนี้นี่ผักกาดน้อยกำลังแซ่บนะครับกินกับป่นกบพุ่นผักบุ้งมึงด้วย ใบนี้บ่ต้องเด็ดออกเด้อนี่ละบำรุงสายตานี่สีเขียวมันคือมันมีคลอโรฟิล
หลายผักหลายซุแนวพี่น้องโอ้
คลอโรฟิล โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนบัดนี้มาขั่วพริก ขั่วพริกขั่วหอม
ฟ้าโถไฟบ่แห้งเกินไปว่ะ
อืม ขั่วหอมมะกอกครับมะกอกสุกนะครับ
เอาไฟแห้งมันมันบ่สุกเดะมันไหม้อย่างเดียว
ให้มันหอม ค่อยขั่วไปเรื่อยๆเขากำลังจะสุกแล้วไอออกไอห่วยๆแล้วนะครับ บ่ได้เฮาบ่ได้เร่งแก๊สแห้งเฮาค่อย เฮ็ดไป
ปานปานนั้นว่าบ่เร่งแก๊สแรงจนควัน <laughs> ซ้ำซ้ำอันนี้นึ่งข้าว
บ่ <laughs>
<laughs> ข้าวก็สุกแล้วบัดนี้
เขาก็สุกอ่ะใส่เข้า
แม่น ใส่ข้าวใส่ง่ายๆแบบเอาสูตรใหม่เลย
เฮาบ่ได้นึ่ง
เทใส่ติ๊บเลย
เฮาบ่ได้นึ่งหลาย
แม่นข้าวน้อย
หนึ่งหนึ่งพ่อ บ่ให้มันเป็นข้าวเย็นหลายนะครับ
แม่น นึ่งหลายก็กินบ่หมดเป็นข้าวเย็นห่าลางเทื่อมันบูดเดะ
อืม
<laughs> คน
บูดก็บ่มีผู้กินมันก็กินบ่แซ่บเนาะมากินใหม่ๆ
แม่น คนบ่เฮ็ดไร่ เอ้อ บ่แม่นบ่เฮ็ดไร่ดอก คนบ่มีนาบ่มีไร่บ่มีสวน
แต่ว่าได้กินข้าวใหม่วะ
แต่ได้กินข้าวใหม่ แต่ต้องได้กินแบบให้ อั่น แบบ เออ เฮ็ดให้พอกิน บ่ต้องเฮ็ดให้มันเหลือ บ่ต้องเฮ็ดให้มัน อั่น ถิ้ม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเพื่อกินเอ่อเพื่อ
<laughs>
เพื่อนกเพื่อหนูเนาะ
แม่น ถ้าเราสิเฮ็ดหลายหลาย ห่าลางเทื่อเรา เออ เราบ่กิน มันก็บูดถิ้ม มันเสียดายเนาะพี่น้อง มันเสียดาย ได้แล้วบ่ มาตำแล้วเนาะ
อา <laughs> อันนี้ก็คงจะพอละส่ำนี้นะครับกอกเนี่ยไว้ก่อนอุ๊ยๆๆๆ
เป็นหยัง มันสิ อั่น กลิ้งไปบ่
เจ้าเจ้าเจ้าเอากบมาอย่างเงี้ยสิ้นเลย
อา
<laughs> ตำผู้หนึ่งผู้หนึ่งตำผู้หนึ่ง
ข
ใบ้
ขนาดปรุงเอาออกโดนมันก็ยังร้อน
โอ้
อันนี้ อั่น ใส่เบิดแล้วเนาะ
ใส่
อั่น
โอ้เออใส่มันนี่ใส่พุงมันนี่แซ่บเดะนี่
อืม
ข้อยสิสุดบ่บ่ตำแหลกเดะ
อืม
ตำพอเป็นอ่าพอมันเข้าพริกเข้าเกลือนี่นะ
อา
มันจะแซ่บถ้าตำมุ่นหลายมันบ่เห็นตอนมันมันบ่สะใจ
อืม แต่ว่าเราเอาก้างออกเนาะมื้อนี้
เอาก้างออก <laughs> ถ้าป่น
เราบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวถ้าป่นฟ้าวก็บ่ต้องเอาก้างออกลงเบิดโตเลย
แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็ขอแต่ว่าได้กินก่อน
เป็นหยังเป็นหยังคือต้องเอา ต้องฟ้าวฟ้าวเนาะ ลางคนป่นเนาะ
อืม อ่ามัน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 บ่มีเวลาหลาย
อืม เวลาน้อยบ่
คันลี้อยู่ลี้ลี้กินก็บ่ต้องเอาก้างออก <laughs>
<laughs> ลี้อยู่ ลี้กินบ่ต้องเอาก้างออก
ลี้อยู่ลี้กิน
อืม
โอ้โฮกบตัวละซาวบาท
หกสิบบาทสามตัวนี่
สามตัวซื้อมาสามตัวหกสิบบาท
แม่น
ทีนี้เราก็จะมาป่นป่นแค่สองตัวพอตัวหนึ่งไว้ได้อ่านั่นกินเลยไว้ละบีกินเลย
กินอุดรนี่ก็ได้
ลิ้นโตมัน <laughs>
อืม กินอยู่อุดรนี่เนาะ
กินอยู่อุดรนี่นะบ้านบ้านเฮาน่ะนะ
บ่ต้องไปกินไกลดอก ปีใหม่จั่งค่อยไปกินอยู่เมืองเลย
ข้อยอยากอั่นเปลี่ยนชื่อจังหวัดเลยใหม่อยู่นี่เดะ เอาเอาเอาเนื้อๆมา อ่ะเครื่องโตนี่ไว้
อืม
ก็จะเอาเนื้อๆมาป่นคุยแซ่บๆนะนี่ขาแตะบ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่ขาหยังนี่
อืม ขาอวบ
ขาอวบ
<chuckles>
อันนี้ขาโต
อืม
ขาโตนี่นี่ขาโตอันนี้ขาแตะ
อ่าขาแต้
เออขาแตะ อืม
อืม
ทำนี่ก็พอแล้วนี่
แซ่บพี่น้อง
อันไว้ทะเล่ม ป่นกบนี่เนี่ยเอาเอาเอาใส่มาใส่กัน
อืม
แซ่บเด้ใส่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 พุงมันลงไปเลยใส่ตับมันลงไป
พ่อใหญ่ย้านบ่ทันบ่มีเวลาหั้น ต้องอ่าต้องมาอั่นเล็มทีหลังถ้าว่า บ่เอาก้างออกมันก็กินคาคอ
<laughs>
อ่า
ตำซะก่อน ตำจักหน่อย ตำใส่บักพริกซะก่อนเราจั่งค่อยเอาอั่น จั่งค่อยเอาน้ำน้ำน้ำต้มปลาแดก น้ำต้มมันมาใส่นะ
มะกอกนี่ใส่ยามใด
ใส่ยามนี่แหละนี่มะกอกสุกบีแกะเลยครับนี่
อ๋อ
แกะแล้วก็บีบบีบใส่เลยโอ้น้ำแตกจากๆนี่
อืมป้อน้ำอะ อุ้ยน้ำบักคัก น้ำบักอย่างคักเลยพี่น้อง <chuckles>
หอมใส่มิ้นหอมหอม
หอมแล้ว
หอมมาหอมโอ้
เอา
<laughs> โอ้ย พ่อกระเทือน
แม่นต้องหลังกล้องก่อน
<coughs> หลังกล้องก่อนบ่ หอมบิดบิดใส่เลยครับบ่
บ่ตัดบ่
ฮะเนี่ยมันใส่แซ่บเนี่ยแบบเนี้ย
บ่ แบบจั่งซั้นมันจั่งแซ่บ
อืม
อืม
บ่ต้องหยังหลายแบบนี้ นั่น
อืม
ผักหอมบัวก็
ยาวยาวเลยบ่
แม่นยาวเลยไป เนี่ย เด็ดใส่โลด
ใส่หัวมันแด่
ผู้น้ำอ่องลอง หัวมันก็ใส่
หือ เอ้า
ฮะ
ซอยใส่หัว
ว่า
อืม
ใส่หัวสดๆบ่
แม่น
แต่ว่า
คนบ่สด
อันนั่นก็ใส่แล้วล่ะวะอันอันไอ้ ตัวขัวมันก็ใส่แล้ว
อ่า
หัวหอม ขัวพริกขัว
ใส่เพิ่มอีกมันก็แซ่บ
เนี่ย ตำจักหน่อยมันเข้ากันจักหน่อยค่อยเอ้าเอ้า เพิ่นอยากเรียนหนี
อืม
มาใส่น้ำปลาแดกครับบัดนี้
อืมใส่น้ำ ต้องได้ขอได้น้ำนะ
ฮะขอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันอันนั้นก่อน ให้ คอยคอยต้อง บ่สิบ่ใส่หลาย อื้อความ
<laughs> พ่อใหญ่ตื่น
ความบ่ได้กินทั้งสอง
คอนเทนต์เด้เนาะ <laughs>
<laughs> เฮ็ดดีๆแล้วเนาะ
อย่าเฮ็ดคอนเทนต์เด้เออ
เฮ็ดเฮ็ดคักๆแล้วอั่นไปเททิ่มบ่
อืม
เอามินตาตัวเละเดี๋ยวข่อยใส่
เอ้าได้แล้ว
เนี่ย
ใส่ผงชูรส
ใส่แป้งนัว
ใส่หลายแซ่บหลายบ่ คนมันสิบ่หล่นหมดบ่พอแล้ว
อืมให้มันล้วนโลด
<laughs>
มันค่อยบ่ได้แถ <laughs> อันนี้ใส่เพราะเป็นยา
พอแล้วนี่มันสิเค็ม
ด้านมันเข้ม
อืมเพราะว่าน้ำปลาร้ามันอันนั้นเนาะ ใส่น้ำปลาร้าต้มแล้ว อันนี้ก็เอาถ้วยมาใหม่
อื้อหือ จะชิมจักหน่อย
เป็นจั่งไร แซ่บแล้วบ่
ขอใส่นิดนิดนึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กินมันแห้งเนาะปลาร้าเนาะ
แม่น
แมคโครเล็กปลาแท้เพิ่นว่า
จื้อจื้อได้ฮอดกินนะ
บ่เคยกิน อืมบ่เคยกินจักเทื่อลองมาเบิ่งแนวใดที่เราบ่เคยกินเราก็ลอง
เดี๋ยวเสียมาให้เบิ่งครับ ความอีกซะล่ะ
อืมความบ่ได้กินซ้ำบัดนี้
นี่ โอ้ย ตักใส่พี่ดีกว่า
อืม
บ่ต้องตักดอกเทโลดบึ้มโลด อื้อหือ โอ้โห เมนูกบมื้อนี้ เนี่ย คน <laughs> ยกถ้วยผักเด้อ
ถ้วยผัก
เออจานผัก
มันสิบ่อิ่มก่อนผักนี่บ่ฮึ
ป่นถ้วยหนึ่งแล้วก็อันนี้ไว้ถ้าใบกินนะครับ
อืม
แล้วก็ผักนี่ก็คงจะ
ผักสด
โอ้ย
อุ้ยผักสดคัก
ตู้เย็นข้างบ้านของเรานะครับ
อืม แม่นอะอาหารมื้อนี้ของเราแซ่บๆฝีมือพ่อใหญ่
เอามา เรียบร้อย
เนาะ
<laughs> มากินข้าวน้ำกันเด้อนะครับผม
แม่นมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
โอ้ยคักเลย
อืม
อาหารวันนี้เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
อะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่
ไปเจอกันที่ปู่กับหลานน้อยเนาะ อ่ะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี